Hello, welcome to Fadil.
วันนี้นะคะหมามีกับฟาดิวมาเที่ยวที่Taman Burung มาเลเซียเป็น Bird Park นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดของมาเลเซีย แบบปุบปับมาก เราก็เลยหาที่เที่ยวกันนะคะ ก็เลยมาที่นี่ที่ Bird Park ที่นี่นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดมาเลเพราะว่ารัฐ KL นะคะ ได้แข่งบอลแล้วก็ได้แชมป์นะคะ เขาก็เลยให้วันหยุด1วันวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะคะ ว่ามีนกอะไรบ้าง ไปกันเลย ผู้ yes push yeah โอ้ อากาศดีมากค่ะ วันนี้ค่าเข้าแค่30กว่าริงเอง แต่ว่าเหมือนฝนจะตกเลย <laughs> เดี๋ยวเรากางร่มดีกว่า โอ้ น่ารักมากเลย สีเหลืองนกตัวเล็กๆเต็มเลยฟาดิวชอบไหม
Stop!
อ่ะชอบโอ้อากาศดี วันนี้แดดไม่ร้อนแต่มีฝนนะคะ อะไรเนี่ย ดูสิ ดูสิ ไปหยิบอะไรมาก็ไม่รู้
หยิบอะไรมา
หยิบอะไรมา มันกินไม่ได้ <laughs> น่ารัก The bird is walking.
The bird is walking really slow,
How?
and then he moved it.
It's like a
It's like a chicken.
<laughs> So funny. โอ้ยืนสง่างามเลยนะคะ
There's one running away.
มามิกลัวจังเลย กลัวมันจะจิก มันสวยนะ แต่กลัวมันจะจิก ไม่รู้ว่านกมันจิกหรือเปล่า กลัว แต่มันก็น่าจะคุ้นกับคนแล้วแหละอ๋อนี่ feeding point ให้อาหาร จุดให้อาหารนะคะ
อ๋อ
โอ้ขึ้นเนินเขาเหนื่อย เหนื่อยไหมฟาดิว
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยเหรอ
โอ้ look, look, look.
ทางนี้เหรอลูก you ดูทางถูกใช่ไหมอ่ะหมามิไม่รู้เลยนะหมามิตามอยู่อย่างเดียวเลยนะ Yeah, you give him all, okay? Give more to him. Give, give. Oh, so many. <laughs> น่ารัก Hey, hey.
I think that's it.
Still have all finish.